สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการและเด็กแรกเกิดนะคะ ค่ะ เดือนพฤศจิกายน 2568 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการและเด็กแรกเกิด โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ นะคะ ค่ะ มาดูเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ วันที่ 10 ตรงกับวันจันทร์ เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ คนพิการและเด็กแรกเกิด เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ผู้สูงอายุตามช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ถึง 79 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป ยังคงรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะ คนพิการ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 1,000 บาท และอายุ 18 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 800 บาทนะคะ เด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดค่ะ ยังคงที่ 600 บาทต่อคนค่ะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พิจารณาให้ถึงอายุ 6 ปี 6 ขวบกันเลยนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา ผู้สูงอายุ คนพิการและเด็กแรกเกิด ค่ะ สรุปแล้วเงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 อย่าลืมไปอัพสมุด อัพบัญชีกันดูนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ท่านใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกนะคะ แต่เงินไม่เข้าบัญชี ค่ะ เงินไม่เข้าบัญชี ก็ให้ท่านไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้เลย เพื่อหาสาเหตุเงินทำไมไม่เข้าบัญชีนะจ๊ะ อาจจะเป็นเพราะบัญชีที่ท่านนำไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุช่วงนั้น เป็นบัญชีที่โดนปิดไม่มีการเคลื่อนไหว หรืออาจจะเป็นเพราะระบบกับระบบในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ แก้ไขได้ค่ะ ก็ไปพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำหรับกรณีที่เงินไม่เข้าบัญชีในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนแรก หรือกรณีที่การย้ายภูมิลำเนานะคะ ค่ะ ก็ไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการไว้นะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะ ค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ